มาดูลูกสืบพันธุ์ครับอึ๊บ ไปแล้วครับโอ้โห สุดยอดสวยครับลูกนี้ สองลูกต่อเนื่องเลยครับ ไม่ธรรมดาครับ
เอาหนักๆเลย
แหมมีการขอหนักๆด้วยครับจีโอ้โหลูกนี้เกือบพลิกเน็ตครับ โอ้ยออกครับ
หนักๆเลย
โอ้ย เติมไม่ทันครับเติมไม่ทัน นักกีฬาสูงวัยครับไม่สามารถที่จะเติมได้ฉับพลันครับ
เห็นไหมเรียบร้อยเห็นไหม
เรียบร้อยสวยครับเติม
5-1 ซ้ายอย่าไปขวา หนัก แล้วก็ชนะเหรอเนี่ย
โอ้ยังได้ครับ ปาต่อโอ้ยไม่ข้ามปาต่อ เสียดายครับ ลูกสวยๆครับ เสียดายไม่ข้ามครับ ออกครับ
เอาไปดิเอามา หยุดเตะไป 4-6 นี่ย้อนมา ไปเอาไปทิ้งแล้ว เอาเข้า 7-4 7-4เหนียวไหมนะ ไม่ต้องไปกลัวมัน ไม่มีอะไรเดี๋ยวชนเลย เอ๊ะลูกอย่างนี้ไม่เล่น
ออก โอ้โหต่อเนื่องครับ สองแต้มต่อเนื่องครับนี่ไม่ธรรมดาครับ ลูกเสือพันธุ์ครับนี่โอ้โห ออกอีกออกครับ เสียดายครับ
ขนาดโดนตีนยังไม่ลงไม่ออกเลย ลูกตกลงเส้น โดนตีนเขาด้วย ไอ้มาเขาสารภาพแล้วอ่ะ
มันออกแล้วมันกระเด้งมาโดนตีนเขา มันลงไปแล้ว เฮ้ยจะโกงอะไรขนาดนี้
ทำไมพี่เพิ่งมาเล่นก็ติดเชื้อเข้าไวมาก
เราต้องเชื่อสู้เลย ลูกค้าเราดิเท่าไหร่ หมั่นไส้จริงเลยมาดูถูกเราอย่างนี้เอาเกมไปเลยดีกว่า ใส่ร้ายเราหน้าดู อัดมาลงไปเลย มาพี่สู้
โอ้ยไม่ทันครับ
7-9 ว่าแล้วนะ ยัดอย่างเดียวเลย อ้าวทำไมดูถูกทีมผมเหรอ โอ้ นะ
7-9
โอ้โหเนี่ยเอาไปดิ เอาของเราแล้วนะท่านค่านะแต้ม ดูแต้มโอ้โห ไม่ต้องเข้าไปเฮ้ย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 
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ครับ
สู้ สู้พี่สู้
เออ
โอ้โหเยี่ยมมาก โอ้โหเยี่ยมมากเฮ้ย
เออยังอยู่เอ้ย
โอ้ยทำไมต่อหลายลูกเลย
07
เดี๋ยวมันคุยได้เลยนะไม่ข้าม
โอ้โหไม่ข้ามครับ
8-0
เอาละมาจับมาดู
โอ้พี่ ไปได้เว้ย
อุ้ยเกือบพลิกเน็ตครับ
เฮ้ยเอา
โอ้ย
สวย ไป
โอ้ยโอ้โหตักแรงไปนิดนึงครับ <laughs>
สั่งเขาไปแล้วสั่งเขาไปหาเรา
แต่ก็ไม่ได้ดังใจใช่ไหม
แต้ม อ้าวเล่น เล่นเองเอาแชมป์ดิเอาแชมป์ดิดูดิ เอาดูแชมป์ เรียบร้อยวิ่งเลย
ว้าวเรียบร้อย
9-1
เอาแล้วพี่ตอบ มาดูเสิร์ฟสวยๆครับนี่
ให้เขาสะอื้นไป เอาพี่ พี่หัว เอาเนี่ยเอาแชมป์เอาแชมป์เรียบร้อย เฮ้ย
โอ้ยเรียบร้อยครับ โอ้สะบัดปึ๊ดไปเลยครับ ลูกนี้แรงครับลูกนี้แรง
เอาไปอย่างนี้มั้ง เล่นเองเล่นเองไปพี่หัวไปสวย
โอ้ย เฮ้ยงงงง เอ้าออกโอ้ย ออกครับ
อย่ามองข้ามดิ เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้สวย ตักไม่ขึ้นครับตักไม่ขึ้น ออก
มวยมันแพ้ปลาย
แรงดีแรงดีตอนปลายครับนี่ อีชานเราไม่ธรรมดาครับแรงดีตอนปลายครับเสียเปรียบ ปลายแรงดีครับนี่ ของแท้ครับ
ไม่บอกสิ
อ้าว โอ้ยโอ้ยไม่ขึ้นครับ ตักไม่ขึ้นครับ <laughs>
มันก็แพ้เหมือนลูกเมื่อกี้ ว่าเดี๋ยวพี่เขาสวนเลย เฮ้ย เรียบร้อยเห็นไหมล่ะ
โอ้โหตรงนี้
เฮ้ยเรียบร้อย เป็นไง เป็นไงล่ะ โอ้โห หวยตัวหนีแพ้
โอ้ยเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เอาละครับงานนี้
เป็นไงคุยออกไหม คุยออกไหม
เงียบกริบ เงียบกริบเลยครับงานนี้ เอาละครับมาดูแดง
เกมไปเลยนะลูกนี้ปั่นแล้ว เล่น
โอ้พลิกเน็ตครับ
ไปเล่นอย่างนั้น เดิมแผลเดิมมันแพ้กลับไปเดิม
โอ้โหเรียบ สวนกลับแบบทันใจแล้ว
แผลเดิม เป็นไงล่ะ แพ้เก็บได้นะ
เปลี่ยนเซิร์ฟโอ้
ไม่ได้มือใหม่ ต้อง 1-0 ก่อน 0-0 เอาแล้วนะ โอ้ไปแก้แรงแรงสวยมาก
โอ้ เป็นไปได้ครับ
อะไร นี่ ลูกซัก ออกพี่2-0เอาเกมศูนย์ไปเลยนะมือสามแบบนี้ แต้ม
โอ้
3 3 3ดิ
โอ
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ไทย
้
เมื่อกี้สามนะ โอ้โหดูดิเมื่อกี้ ปล่อย ออกเลยนะ สวยพี่
โอ้โอ้โอ้ ต่างไม่ขึ้นครับ
สอง
โอ้
บีบเข้ามา เขาไม่มีอะไรหรอก
นี่พี่ต่อเราไม่ธรรมดาครับ
ลูกไม่หล่อไม่เท่แต่ป๋าสายเปย์นะจ๊ะหนู
นี่ เอาไปเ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 อาสายเปบล็อกนี่สายเปจริงๆเปจริงๆ <laughs> นี่ลูกไม่รอแต่สายเปครับมาดูสายเปรับลูกครับวันนี้
นิ่งมากโอ้ยนิ่งว่ะ
อ้าว โอ้โหโอ้โหสวยเว้ยโอ้โห ไม่ถึงไม่ถึงครับ สุดเอื้อม
สี่สี่
อะไรซีซีเมื่อไหร่เมื่อกี้ถาม
สี่แล้วไหนนี่ไง
นี่ไงซีซี ลีลาลวดลายครับ ป่าเราไม่ธรรมดาทีมชาติครับ
เอาอย่าเสียนะใจเสีย
<laughs> โอ้ ระดับทีมชาตินะครับนี่ครับไม่ธรรมดานะครับ
7-4
ไปพี่ฟัง ฟาว ไม่โดนยังไงล่ะ
<laughs>
พี่เขาไม่โดนเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยลูก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอด
นี่ครับ
ตัวข้าผมมีออสเนี่ยไม่ธรรมดานะ เอดีออสไม่ให้วีออส
<laughs>
เอดีออสอ่ะ
นี่ครับทีมชาตินะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ครับ
ธรรมดานะตัวเนี้ย
ส่ง
ฟาดได้ทุกแมตช์เลยนะ
ไปงานบอลโลกมาหลายงานแล้วนะครับนี่
เอ้ยไปแล้วครับ
ไปแล้วครับนี่
ดูเหลี่ยมผ้าเด็ดูมุมดิดูมุมดิ
น่านสวยโอ้โห
6-8ไม่มีอะไรมาสู้เราหรอก เนี่ยปักไว้เลย
จริงหรือเปล่า
เล่นเองนะดูเหลี่ยม
กินเองมาเล่นมา
ดูเหลี่ยมดูเหลี่ยม
เอ้ย
เริ่มไปข้ามแล้ว เล่นสองคนแก่นี่
เรียบร้อยสิครับตรงนี้ก็เรียบร้อยสิครับ
9-7
เรียบร้อยเลยครับตรงนี้ก็มาเรียบร้อยเลยครับ
ไม่ปานีเลยนะเนี่ยโอ้โห
เวลานี้แล้วครับอยู่ในสนาม
เนี่ย นี่ครับ
ไม่มีเพื่อนในสนาม
นี่ไม่ธรรมดานะครับ
เล่นเต็มที่
เอาหรือเปล่าเล่า
โดนน้ำด้วยดิ
จะเอาหรือเปล่า ให้นำด้วยเนี่ย3 ลูกเนี่ย
0-7
เอ้ย เอ้ย
หลังไปเลย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเข้าจุดเกรงใจครับ โอ้โหเสียตายน้ำตื้นอาจารย์เรา
ลูกนี้เดาทางผิด
อาจารย์บอกเดาทางผิดครับ เอามาแล้วอาจารย์
ไป
เอาดิน้องเอาดิน้อง หมดแล้วหมดแล้วเอ้ย
โอ้พลิกเน็ตโอ้สวยครับพลิก
1-8
1-8เหรอ เอ้ย
โอ้
เอ้ย
<laughs> งานเลยขึ้นครับอาจารย์บอก
เอ้ย
ไม่โอ้โหไม่
เอ้ยเอาไป
ไป
เอ้
เฮ้ยข้ามแล้วพี่
ย
เฮ้ยข้าม
เอ้ย
ออก
3-0 5 วาเลนเลยมือสามมาค่า 3-0แล้วนะน้อง
มีการข่มกันแล้วครับมีการข่มมาแล้ว
3-0เหรอ
ลง
ไปที่ไหนไปอ่ะ
นิ่ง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  สวย
โอ้โห
2-3
พลิกเน็ตกลับมาเลยครับนี่
ของเราจะไปเหลี่ยมแล้วดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมไปพี่
ไปไหนไม่เอาไปไหน
โอ้ โอ้ โอ้ลูกนี้สวยลูกนี้สวยไปดูในคลิปได้เลยนะ
3-3
เอาคนไหนเอาบอกผม
ไป
โอ้ออก
คนหน้ามีเตะอยู่
เก็บเน็ตเลย ปั่นนรกไปที่
เรียบร้อย
โอ้โหสุดยอดเลยครับนี่
ป๋าจบไป
ไปจบไป
อีโลก
0-0
ไอ้ เอ้ยเอ้ย
โอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โหชนะไปเรียบร้อยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับเก็บเน็ตครับจบ วันนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับนี่ครับตะกร้อสามัคคีทีมสุวรรณภูมิ แข่งกันเสร็จเรียบร้อยก็เก็บอุปกรณ์การกีฬาครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ